สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับช่องกบมะลิวัลย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราพาไปที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ที่นี่ก็คือบ่อกุ้งความาลีที่อำเภอเทิงนะคะ และคนเสื้อลายที่ผ่านมาคือเจ้าภาพวันนี้ค่ะ วันนี้มากับสมาชิกครอบครัวนะคะ และยังขาดอีกหลายคนเลยจ้า ถ้ามีโอกาสคงได้มาพร้อมหน้าพร้อมตาอีกแน่นอน และที่ใส่หมวกคือคนพากย์เสียงเองค่ะ การมีเงินในกระเป๋ามันมีความสุขแบบนี้นี่เอง อยากมีเงินสักร้อยร้อยล้าน อยากมีบ้านสักร้อยร้อยรัง อยากมีเงินกับเขาบ้างจัง ชีวิตจะได้มีความสุขแบบนี้ทุกวันเลยจ้า ที่ความาลีมีกุ้งด้วยนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำจืดจ้า และอาหารคืออร่อยมากเลยค่ะ ร้านนี้หนูไปมาแล้วประมาณ สาม ครั้งนะคะ และครั้งนี้คือได้พาครอบครัวไปด้วยจ้า ราคาย่อมเยาและอาหารก็สดใหม่ด้วย แถมความอร่อยทุกจานแน่นอนค่ะ กุ้งเป็นกุ้งคัดไซส์นะคะ ราคาหลักร้อยนิดๆเท่านั้นค่ะ นี่เลยจ้านำเสนอเป็นส้มตำกุ้งสดนะคะ มาถึงสั่งกุ้งไปแล้วหนึ่งจานจ้า ไม่พอจัดไปอีกหนึ่งเลย อยากแนะนำว่ากุ้งเผาตัวใหญ่มาก มากแบบกอไก่ล้านตัว ที่ร้านมีหลายเมนูมากเลยนะคะ อาหารที่สั่งมาในโต๊ะเยอะมาก ราคาที่เจ๊ต้องจ่ายไปวันนี้นะคะสามแบงค์พันเบาๆจ้า แต่ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ กุ้งสองถาดตัวใหญ่ๆก็คุ้มแล้วค่ะ ล่าสุดสั่งมาเยอะเกินได้ห่อกลับบ้านด้วย แต่ทางร้านไม่คิดเงินในการห่อนะคะ บริการดีมาก อาหารก็ทำเร็ว น้ำเก๊กฮวยเขามีโปรด้วยนะคะ ราคาไม่แพงจ้า จะกลับบ้านแล้วนะ และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบมะลิวัลย์ด้วยนะคะ จะไม่คลิปของกินสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมาให้ดูฝากกดติดตามด้วยนะคะ